สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่แม่ดา เปลี่ยนโรงพยาบาลนะคะ ปกติแม่ดาก็จะไปรับยาที่โรงพยาบาลสกลนครนะคะ แต่วันนี้นะคะ คุณหมอท่านบอกว่าให้มารับ ยาใกล้บ้านนะคะ ก็มาที่โรงพยาบาล วานรนิวาสนะคะ ขับมอเตอร์ไซค์มานะคะแม่ดาก็มาครั้งแรกนะคะแม่ดาก็กลัวเหมือนกันนะคะ ไกลมากเลยเนาะมาวานรนิวาสที่โรงเรียนที่น้องโอมน้ำมนต์แล้วก็น้องนาเดียน้องหมิวนะคะ ที่มาเรียนอยู่ที่วานรนะคะ แม่ดาก็มาครั้งแรกตอนที่มาเปิดเทอมเนาะ ตอนที่มามอบตัวเด็กแล้วก็มาครั้งที่สองก็มารับยาที่วานรนี่แหละ แม่ดาก็ไม่เคยมานะคะขับมอเตอร์ไซค์มาโอ้กลัวจังเลยนะคะ เพราะว่าแม่ดายังไม่เคยมาเนาะแม่ดาก็เดาๆมานะคะ ไฟแดงแม่ดาก็กลัวนะคะรถแม่ดาไม่มีไฟแดงนะคะ ไม่มีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ไม่มีไฟเลี้ยวไม่มีไฟแดงด้วยก็เลย แม่ดาจะถึงไหมเนาะแม่ดาก็มาเรื่อยๆจนถึงนะคะ ถึงแล้วพอยื่นบัตรเสร็จแล้วนะคะ ก็คนเยอะเยอะนะคะ ก็นั่งรอคิวตั้งแต่เช้าจนเที่ยงละค่ะ ก็เลยหิวก็เลยออกมาหาซื้อของกินนะคะนี่ ซื้อข้าวโพดนะคะข้าวโพดต้มแล้วก็ มีพุทราสุกนะคะเนาะ ก็เลยมานั่งกินรอคุณหมอบอกว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะหิวก็ออกไปซื้อข้าวแล้วก็มานั่งกินรอนะคะ คุณหมอจะตรวจจนกว่าจะเสร็จนะคะ ก็เลยรอนานสักหน่อยนะคะ แต่อากาศหนาวๆนะคะ ก็เลย ออกมานั่ง ผิงแดดใกล้ๆนี่แหละค่ะ ก็รอฟังชื่ออยู่นะคะ รอฟังเรียกชื่ออยู่ นะคะ แล้วก็โอ้ยกลับไปก็คงจะ ไม่รู้ว่าจะถึงเท่าไหร่นะแม่ดาก็ค่อยๆไปเนาะ แม่ดากลัวที่สุดก็คือสี่แยกไฟแดง เพราะว่ารถแม่ดาไม่มีไฟนะคะ ไม่มีไฟเลี้ยวเนาะ ก็ขับมอเตอร์ไซค์มานะคะ ไกลมากเนาะคนก็เยอะด้วยนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรอนะคะ มานั่งรออยู่ใต้ร่มไม้ต้นไม้ใหญ่ดีกว่านะคะ คนเยอะมากนะคะ ก็แม่ดาก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ขอฝาก FC นะคะ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของ TP Skin TP Coffee TP Coco เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ ครีมกันแดดของ TP Skin TP Honey Soap นะคะ เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ก็ ฝาก FC นะคะ สนับสนุนนะคะ สั่งในนามช่องแม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ เนาะสั่งในนามช่องแม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ แล้วก็ ฝาก FC นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดา แฟมิลี่ด้วยนะคะ วันนี้แม่ดาอาจจะไม่มีคลิปนะคะ เพราะว่า แม่ดาก็ขอพรให้ FC 3 ท่านแล้วแม่ดาก็รีบออกมาเลยนะคะเนาะ กว่าจะเดินทางมาถึงนะคะ ตอนนี้ก็ โอ้โห ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะคะ แต่คุณหมอไม่ได้พักเที่ยงนะ คุณหมอบอกว่าถ้า ใครหิวข้าวก็ให้ออกมาซื้อแล้วก็กลับเข้าไปกินนั่งรอ คุณหมอจะตรวจจนกว่าจะเสร็จทุกคนนั่นแหละค่ะเนาะ นะคะ ก็ ถึงคลิปน้อยแม่ดาก็ขอฝาก FC ผู้ใจดีใจบุญนะคะ ที่เมตตาแม่ดานะคะ เสียสละเวลาอันมีค่าติดด่านให้สักนิดนะคะชมคลิปย้อนหลังให้แม่ดาอย่างน้อยนะคะ พูดคุยทักทาย กับแม่ดาสัก3 นาทีก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับออกไปนะคะ กลับไปก็ฝากด้วยนะคะ กดไลค์ให้คนละ1ไลค์ด้วยนะคะ กดไลค์ให้คนละ1ไลค์ด้วยนะคะเนาะ มาครั้งแรกก็กลัวเหมือนกันนะคะเนาะ ไกลมากเลยนะคะ แต่ถ้าอยู่ที่บ้านกกอกกกตูม ไกลก็เคยไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดงหลวงหรือมุกดาหาร แต่สกลนครนี้ยังไม่เคยไป มุกดาหารก็เคยขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วครั้งหนึ่ง ขับไปส่งลูกชายนะคะมาลูกชายเกณฑ์ทหารแล้วทีนี้ มาพักแล้วไม่ทันรถเนาะไม่ทันรถกลับ แม่ก็เลยต้องไปส่งขึ้นรถที่บขส.มุกดาหารโอ้แม่ดาหลงทางกว่าจะมาถึงเนาะ ไฟแดงนี่แหละแม่ดากลัวที่สุดนะคะ กลัวที่สุดคือสี่แยกไฟแดง ยังไงนะคะ ก็นั่นแหละคลิปก็ธรรมดาธรรมดานะคะ เพราะว่าแม่ๆอยู่ด้วยกันนะคะทำ มาหากินช่วยลุงช่วยป้า พัฒนาลานองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดอกไม้ต้นไม้นะคะรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็ เราก็จะปลูกผักไว้กินเองด้วยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในทุ่งนา ห่างไกลจากหมู่บ้านนะคะ ห่างไกลจากหมู่บ้านนะคะ กับข้าวเราก็ มันยากจะออกไปซื้อเนาะ วันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ แป๊บๆนะคะค่ำมืดแล้วนะคะ เราแทบไม่มีเวลาออกไปไหนเลยนะคะเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปด้วยนะคะ เราอยู่ที่ทุ่งนามีอะไรกินเราก็หากินกันไปนะคะเนาะ ส่วนมากก็จะกินไข่นั่นแหละค่ะเมนูนะคะ ไข่เป็นหลักนะคะเช้าเที่ยงเย็นนะคะ เช้าเที่ยงเย็นเมนูไข่เป็นหลักนะคะ ก็ถ้าเราปลูกผักปลูกพริกปลูกถั่วปลูกแตงเราก็พอยังเก็บ ไว้ใช้สอยกินได้นะคะเนาะ มะละกอแม่ดาก็เริ่ม ออกลูกแล้วนะคะ เราก็ส้มตำนะคะ เป็นหลักนะคะ ส้มตำไข่ต้มนะคะเนาะ หรือถ้าเราออกมาข้างนอกเราก็จะซื้อปลาแห้ง จะได้เก็บไว้นานนะคะปลาแห้งปลากระป๋องนะคะ แต่ถ้าเป็นอาหารสดมันก็เน่านะคะเราไม่มีตู้เย็นไม่มีตู้แช่ มันก็เน่านะคะ เราก็ซื้อนั่นแหละค่ะแม่ดาก็จะซื้อปลากระป๋อง หรือปลาแห้งปลาหมึกปลาหวานเอาไว้รับประทานเนาะ ป่นนะคะป่นกินกับผักหรือว่า ปิ้งย่างก็ได้นะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่ สนับสนุนมาเมื่อคืนนี้ก็ได้กิน หมูหันกันอย่างอร็ดอร่อยนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อนะคะ ขอให้ปีใหม่นี้ผู้ใหญ่ใจดี ทั้งคนที่ส่งหมูหันมาทั้งที่ ทั้ง FC ผู้ใจดีใจบุญหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มีส่วนร่วมเข้ามารับชม สนับสนุน ต่างๆนะคะ ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัย ทำธุรกิจใด ๆนะคะ ก็ขอให้ราบรื่น อย่าได้ติดอย่าได้ขัดนะคะ ขอให้ คล่องตัวนะคะ เงินนะคะ ไหลนองทองไหลมา ดังแม่น้ำไหลมาไม่ขาดสาย ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จ พรใดที่ขอมาก็ขอให้พรนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จดังใจมุ่งหวังปรารถนาไว้เถิดค่ะ สาธุสาธุนะคะแม่ดาก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ แม่ดาก็จะเข้าไปข้างในแล้วล่ะค่ะรอฟังเรียกชื่ออยู่นะคะ เดี๋ยว แม่ดาได้คิวที่70นะคะเนาะก็ไกลอยู่พอสมควรนะคะคิวที่70เนาะ นะคะก็ฝาก FC นะคะส่งคลิปย้อนหลังให้แม่ดาด้วยนะคะ อาจจะคลิปไม่ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ไม่พาดพิงถึงผู้อื่นนะคะ ก็ คุยแต่เรื่อง ส่วนตัวของเรานี่แหละค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ